สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมเนสนะฮะถ้าสมมติว่าคลิปนี้เนี่ยมันมี noise หรือมีเสียงรบกวนอะไรเนี่ยก็ขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับผมคือจู่ๆไมค์ผมมันเหมือน reset การตั้งค่าอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคราวเนี้ยมันพังยาวเลยครับผมมันพังยาวเลยคือผมพยายามแล้วนะท่านผู้ชมพยายามแบบทำนู่นนี่นั่นนี่นั่นแหละควบคุมทุกอย่างละ มันควบคุมได้ประมาณนึงแต่บางส่วนมันไม่สามารถควบคุมได้นะครับอันนี้ก็ขออภัยมาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมก็โอเคเรามาดูกันดีกว่านะคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวปืน MX9 กันนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวปืนที่สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหผมเลยชื่นชอบนะฮะแต่ปัจจุบันด้วยความที่มันมีปืนใหม่มาเยอะขึ้นแล้วเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยได้กลับไปเล่น MX9 เท่าไหร่นะครับแล้วบังเอิญว่ามีคนมาคอมเมนต์แบบอยากเห็นผมแต่ง MX9 ได้เลยผมซึ่ง MX9 ในวันนี้เนี่ยผมบอกตรงว่ามันสามารถใช้ได้ทั้งใน Multiplayer หรือ MP นะแล้วก็ใน Battle Royale ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมแต่งแบบเดียวกันเลยนะผมใช้ได้หมดเลยนะฮะเพราะว่าสายในวันนี้เนี่ยจะเน้นการเพิ่มระยะและซูมยิงนั่นเอง ซึ่งจะมีของแต่งอะไรไงบ้างนั้นก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับของแต่งชิ้นแรกนะฮะที่ผมอยากจะเคลียร์ท่านผู้ชมก่อนเลยคือ magazine นะครับผม magazine เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยควรจะต้องติดตั้ง Large Caliber Ammo หรือ Hybrid Mag for MX9 ดีนะครับผมขอพูดอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับว่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเล่นในโหมด Multiplayer หรือ MP เนี่ยติดตั้ง Hybrid Mag for MX9 ไปจะคุ้มกว่านะครับแต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเล่น Battle Royale นะครับผม Large Caliber Ammo จะดีกว่านะครับผมอันนี้ก็เลือกติดแล้วแต่โหมดที่ท่านผู้ชมจะไปเล่นกันเลยนะครับผมโอเคนะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะติด Hybrid Mag for MX9 เพราะผมเล่นโหมด Multiplayer บ่อยมากนะครับผมเรียกได้ว่าแทบไม่ได้ไปโดดร่มเลยนะโดดร่มตอนนี้คงตกตึกตายแล้วนะครับผมแซวเล่นนะแซวเล่นนะโอเคนะฮะอันนี้คือเลือกแต่งตามประเภทโหมดที่ท่านผู้ชมเล่นเลยนะโอเคนะครับแต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเป็นสายที่แบบยิงกราดตูเน้น hip fire ไม่ได้เน้นซูมยิงใน Battle Royale เนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องแต่งอีกแบบหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวมาคอมเมนต์บอกกันได้นะผมถ้าสมมติอยากรู้เนาะของแต่งชิ้นถัดไปจาก magazine นะครับคราวนี้นะฮะตัวปืน MX9 จากที่ยิงดูเนี่ยมันมีปัญหาหนักมากคือแรงดีดแนวนอนนะฮะแรงดีดแนวนอนคือมันสุดมากถึงท่านผู้ชมจะแต่งของแต่งไปยังไงเนี่ยแรงดีดแนวนอนก็มีอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเลยหาค่ากลางที่สุดเลยนะครับผมนั่นคือใต้ลำกล้องนะครับใต้ลำกล้องนะครับติดตั้ง Tactical Force Grip ไปเลยนะครับเพื่อลดแรงดีดแนวนอนแล้วก็ลดแรงดีดแนวตั้งไปด้วยนะผมเป็นข้อดีที่ดีมากนะฮะถ้าแลกกับข้อเสียที่เป็นความเร็วที่ขนาดนี้จะลดลงไปเนี่ยโอ้โห ดีสุดๆท่านผู้ชมบอกเลยว่าสมควรแก่การติดตั้งมากใครที่รู้สึกว่าต้องการการคุมปืนเนี่ยของแต่งชิ้นนี้เนี่ยตอบโจทย์ท่านผู้ชมมากนะครับผมยิ่งถ้าสมมติเป็นสายซูมยิงที่แบบมีระยะประมาณนึงด้วยเนี่ยโอ้โหชิ้นนี้เนี่ยสมควรสุดๆนะครับผมโอเคนะของแต่งชิ้นถัดไปจากใต้ลำกล้องนะครับคราวนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของลำกล้องปืนนะครับผมลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น MIP Extended Light Barrel นะฮะสาเหตุคือเราต้องการจะเพิ่มระยะ damage ให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ การเพิ่มระยะ damage เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันจะช่วยเพิ่มระยะให้เราสามารถยิงศัตรูได้ไกลขึ้นด้วย damage คงเดิมนั่นเองนะครับผม เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ห่างกับศัตรูประมาณนึงแล้วเนี่ย damage ปืนเนี่ยมันจะลดลงไปนะฮะ ยิ่งเป็นระยะของตัวปืน SMG เนี่ยโอ้โหมันยิ่งน้อยอยู่แล้วนะฮะ การเพิ่มระยะไปเนี่ยจะช่วยได้เยอะมากนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันสำคัญทั้ง Multiplayer และ Battle Royale เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับการติดตั้งมากนะครับ ของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากลำกล้องปืนนะครับ คราวนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของเลเซอร์นะครับ เลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น Aim Assist Laser นะครับผม แต่ถ้าสมมติว่าใครเป็นสายที่ไม่ได้เป็นสายซุ่มยิงเป็นสาย hip fire นะฮะ เน้นแบบ hip fire ล้วนๆเลยเนี่ย ติดตั้ง 5MW Combat Laser ไปเลยนะครับผมคุ้มค่ามาก ซึ่งติดได้ทั้ง Multiplayer แล้วก็ Battle Royale เลยนะผม ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเป็นสายที่ยิงกราดแบบ hip fire อย่างเดียวเลยอะไรแบบนี้นะฮะ ต้องติดเลเซอร์ตัวนี้ให้ได้นะครับสำคัญมากนะ โอเคนะครับ ของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากเลเซอร์นะครับ ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมอยากจะติดตั้งกล้องเล็งเนี่ยก็ติดตั้งชิ้นนี้เลยนะผมแต่ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าเอ้ย iron sight เดิมๆเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับผมติดตั้งเป็น grip หลังแทนนะครับ grip หลังนะครับผมแนะนำเป็น Russell Grip Tape นะครับผมเพื่อลดระยะเวลายิงไป 20%นะมันจะช่วยสร้างจังหวะให้เราได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมในรูปแบบของการบุกนะซึ่งมันสอดคล้องกับการที่ตัวปืนมันเป็น SMG อยู่แล้วด้วยนะครับผมเป็นการสร้างจังหวะให้เราได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็นี้ก็คือของแต่งทั้งหมดนะครับผมของตัวปืน MX9 นะครับที่เอาไปใช้ได้ทั้งหมด MP แล้วก็ BR เลยนะครับผมต่อไปเรามาลองใช้ปืนนี้กันดีกว่านะครับว่าตัวปืนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนเอาไปใช้จริงนะครับผมก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคนะครับผมอันนี้เนี่ยเราจะมาลอง magazine ที่เป็นไฮบริดก่อนนะครับผมยังไม่ได้ลองที่เพิ่ม damage อีกอันหนึ่งนะฮะไฮบริดอันนี้เนี่ยจะเหมาะสมสำหรับในโหมด MP นะครับผมก็มาดู damage ก่อนเลยดีกว่านะครับ อก 25 นะครับผมท้อง 25 นะฮะโอเค ตอนนี้คือเคลียร์ง่ายเลยผมช่วงบนนะครับผม 25 หมดเลยนะครับส่วนช่วงล่างก็เป็น 17 นะครับผมโอเคนะครับซึ่ง damage เนี่ยมันจะแตกต่างกับอีก magazine หนึ่งนะครับผมส่วนในเรื่องของการคมปืนนะครับ ก็เห็นได้ว่าอันนี้เนี่ยเราลดส่ายลงมาแล้วนะครับผมแต่มันก็ยังส่ายนิดนึงฮะอันนี้คือลดลงมาแล้วถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับเพราะว่าเวลาใช้จริงเนี่ยเวลาเรายิงใช่ไหมครับไอ้มุมที่มันส่ายเนี่ยมันจะไปโดนไหล่หรืออะไรแบบนี้ของศัตรูเองนะครับผมแล้วเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยยิงแค่แป๊บเดียวศัตรูก็ตายแล้วนะครับผมแทบจะไม่ต้องแบบ ยิงกราดอะไรขนาดนี้จนมันเกิดแรงเดี่ยวนอนเกิดขึ้นมหาศาลนะครับผมนี่เห็นไหมฮะกว่าจะเกิดแรงเดี่ยวนอนเนี่ยมันนานมากเลยนะครับผมเห็นไหม จริงๆเราฆ่าศัตรูตายไปนานแล้วนะครับผมกว่ามันจะเกิดแรงดีดแนวนอนเนาะ โอเคนะฮะต่อไปเราไปดูอีก magazine หนึ่งกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยฮะโอเคครับผมก็มาดูเรื่องของ damage กันดีกว่านะอันนี้เปลี่ยน magazine เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูกันนะครับ บริเวณอกนะฮะ28นะครับผมท้อง25นะครับผมส่วนขาเป็น22นะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะครับเพราะว่า damage ขาแต่เดิมเนี่ยมันเป็น17ใช่ไหม17เนี่ยมันต้องใช้กระสุนยิงถึง6นัดนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมติดตั้ง magazine นี้เนี่ย มันจะใช้ 5 นัดนะครับผมมันจะดีตรงนี้มากนะครับผม ซึ่งการเพิ่ม damage ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยได้เยอะมากผมยิ่งเป็น Battle Royale เนี่ยยิ่งช่วยได้เยอะมากเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมยิงศัตรูไปเนี่ยในระยะที่ค่อนข้างจะไกลใช่ไหมฮะมันมีโอกาสที่กระสุนย้อยไปโดนข้างล่างได้นะครับผมการที่เพิ่ม damage ตรงส่วนบริเวณด้านล่างไปเนี่ยมันจะทำให้เราค่อนข้างมีโอกาสยืนยันว่าเราสังหารศัตรูได้ก่อนที่ศัตรูจะสังหารเรานะครับผมโอเคนะครับผมนี่ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่าง2 magazine นะครับที่ทำไมผมถึงให้เลือกว่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมจะเล่นโหมดไหนเนี่ยให้เปลี่ยน magazine แบบนั้นนะครับผมโอเคนะต่อไปเดี๋ยวเอาไปลองใช้จริงกันดีกว่านะโดยผมขออนุญาตเล่นแค่ multiplayer นะครับผมเพราะ BR ผมไม่ไหวจริงๆนะครับไม่ไหวที่นี้คือไม่มีพื้นที่พอที่จะอัดนานขนาดนั้นได้นะครับผมนี่ก็พยายามลบไฟล์ไปบ้างแล้วนะครับผมแต่พื้นที่ไฟล์มันก็แบบ นี่นะแบบอัด Battle Royale ทีหนึ่งนี่คือนานมากนะครับผมก็ขออนุญาตเล่นแค่ multiplayer เนาะโอเคนะครับโอเคผมก็จะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้โหมด Domination แบบสุ่มด่านนะครับก็ได้ด่านนี้มาก็เลยได้ว่าไม่ได้เล่นด่านนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมปกติลุยแต่ shipment อย่างเดียวเลยนะครับผมโอเค ปาดักไปก่อนนะครับ Let's go โอเคครับผม ทำไมครับมีไหมมีไหมเอาไม่มีเลยเหรอ <laughs> เอาไม่มีเลยเหรออ๋อศัตรูไปอยู่ข้างหลังกันหมดเลยนะครับ โอเคครับผม นี่นะฮะความเร็วในการซูมยิงเนี่ยมันจะช่วยให้แบบสร้างจังหวะให้เราได้นะแต่กี้คือผมยิงห่วยเองนะผู้ชมไม่ใช่อะไรนะ <laughs> ยิงห่วยเป็นเอเอ้ยเป็นยิงห่วยเป็นเหตุนะผู้ชม คือเมื่อกี้แบบโอ้ผมยิงอะไรของผมมานะอันนี้ผมพลาดเองอันนี้ผมพลาดเอง แหม่ เป็นไปได้นะ <laughs> ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับ movement ของ การเคลื่อนตัวในด่านนี้เท่าไหร่นะครับผมเพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาจะเล่นใช่ไหมผมจะใช้การเคลื่อนตัวเนี่ยผสมกับการลากเล็งด้วยนะครับผม แล้วปกติด่าน Shipment มันจะไม่ค่อยมีสูงต่ำใช่ไหมมันมีแหละแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ไปพื้นที่นั้นนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยได้แบบอะไรกับการลากสูงต่ำมากเลยนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้มันไม่ใช่ไง <laughs> ด่านนี้มันมีสูงต่ำนะครับผม ก็เรียกได้ว่า เปลี่ยนมุมมองประมาณหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าเอามาตั้งไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับผม โอเคแล้วเราก็ขึ้นไปเช็คข้างบนนะฮะตอนนี้เหมือน A เราก็จะโดนด้วยนะครับเนี่ย โอ้ไม่นะ โอ้โหโดนยึดจนได้ โอเคครับ นั่นแน่ นี่แน่ <laughs> โอเคผมกำลังยึด A ครับ โอเค ผมชอบเสียงพากย์ของตัวละครโมโตโกะมากเลยนะผมจริงๆอ่ะผมอยากได้MX9 อันใหม่ก็เหมือนกันนะฮะแล้วก็บาทูก็เหมือนกันนะผมตัวละครบาทูไม่รู้ผมออก accent ถูกหรือเปล่านะแต่ว่าที่ต่างชาติเขาบาทูบาทูอ่ะผมบาทูด้วยเลยเลยกันนะฮะ ซึ่ง คือตัวละครมันน่าจะไม่กลับมาแล้วนะครับผมคือมารอบเดียวแล้วก็ bye bye เลยนะครับผม ซึ่งมันน่าเสียดายตรงนี้มากนะฮะน่าจะซื้อเก็บไว้ แต่ว่าราคาต่อตารางนึงเนี่ย มันเดือดใช่เล่นเลยนะท่านผู้ชมเนาะ คิดเหมือนผมไหมว่าราคาต่อหนึ่งตารางเนี่ย มันเดือดแบบโอ้ my god คือ <laughs> กะจะไม่ให้แบบ แต่ก็นะ เข้าใจได้ เพราะว่าโอ้ยมัวแต่พูดอยู่ขอโทษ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 ตะกี้ก็คิดว่ามันจะโดดลงมาด้วย ราคามันค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับผมคือถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ เพิ่งเริ่มทำงานหรืออะไรเงี้ยผมว่า น่าจะต้องแบบเก็บเงินไว้ก่อนนะครับผมหรืออย่างหนึ่งคือค่อยๆทยอยเติมนี่ก็เป็น อะไรที่ดีเหมือนกันนะผมท่านผู้ชมแบบค่อยๆทยอยสะสมเติมอะไรอย่างเงี้ย เดือนละประมาณ300อะไรอย่างเงี้ยสะสมไปเรื่อยสัก โหปีหนึ่งต้องได้สักหนึ่งตาราง <laughs> โหแต่เวลาก็นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เวลาก็นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆเลย โอเคผมเดี๋ยวมายึด A นะฮะ โอเคให้ศัตรูยึด C ต่อไปนะครับผมตัวปืนก็ยิงค่อนข้างจะเพลินประมาณหนึ่งเลยนะครับผม จริงๆปืนมัน SMG ทุกกระบอกมันยิงค่อนข้างจะเพลินแหละแต่ว่าไอ้ตัวปืนตัวเนี้ยมันเขาเรียกว่าไงดี มันจี๊ดนะครับผม <laughs> นี่ไงใช้ศัพท์มันจี๊ดจี๊ดคืออะไรไม่รู้เลยคือสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างมีความรวดเร็วในการ reload หรือการอะไรทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะว่องไวนะผมกระชับมากความเร็วในการซูมอย่างนี้นะครับผม หรือแบบความเร็วในการ reload อย่างเงี้ย คือมันสร้างจังหวะได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมคือเนี่ยผมแบบแป๊บๆอย่างเงี้ยก็ reload เสร็จแล้วแล้วก็ยิงต่อได้เลยในทันทีนะครับผมนี่ก็เลยเป็นข้อดีที่ผมค่อนข้างจะชอบปืนกระบอกนี้เนาะ Enemy down เฮ้ยชอบเสียงแบบจะเป็นนีสนะครับจะเป็นกรีซจะเป็นกรีซ <laughs> โอเคผม ศัตรูไปเกิดตรงนู้นเฉยเลย แต่ว่าน่าจะโอเคฮะน่าจะชนะแล้วแหละ โว้วโว้วโว้10 นัดไม่พอ โอเคผมได้ฆ่าตัวหนึ่งด้วยโอเคฮะก็สำหรับคลิปตัวปืน MX9 ก็คงจบลงไปที่เท่านี้แล้วนะหวังว่าท่านผู้ชมจะชื่นชอบกันนะฮะก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์ด้วยนะผมใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วที่สำคัญก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมว่าอะไรยังไงบ้างนะผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไม่ได้จริงละบ๊ายบายนะ adios บุย
Dance, dance to the dead, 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 dance, dead, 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 dance, dance, dead, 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 dance, dead, dead, dead.